มาเสิร์ฟอาหารนะครับ อันนี้เป็นอาหารร้อนสปาเกตตี้ไก่นะฮะ ขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็มีน้ำ มีช้อนให้ มีผ้าเย็นครับ ในช้อนมีไม้จิ้มฟันด้วย เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าไก่นะครับ ส่องให้เห็นสว่างสว่าง ก็กล่องก็เล็กกระทัดรัด <laughs> พวกเนื้ออกไก่ เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟชากาแฟครับ ก็มาเสิร์ฟนะครับ ผมก็ขอชา นะครับ ชาร้อนแล้วก็โค้กน้ำแข็ง เมฆสวยครับวันนี้ เคลื่อนไปเหมือนเราอยู่บน ทะเล มีหลายชั้นมากครับ ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าจะจืดๆหน่อย ก็ผมเป็นรสชาติที่ต้อง ไทยกินได้ฝรั่งกินดีครับ นั่นก็จะเป็นแบบ จืดๆครับ แล้วก็จะแห้งนิดนึง ก็มีเห็ดด้วยนะ จิบน้ำชาร้อนๆ ชมบรรยากาศบนเครื่อง ก็ผ่านไปอีกรอบหนึ่งเลยขอสไปซ์เพิ่มนะ แก้วไทยสมายครับ